มาโอ้โหซื้อเยอะเลย รอบใกล้ปิดร้าน
ค่ะ
ซื้อไปฝากเพื่อนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้เหมาเยอะเลย อ่ะไอ้หนู สวยไหมสวยไหม
สวยสวยพี่
สวยไหม
ดีเลยอะ
ลูกค้าอยู่ที่ไหนคะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
มาซื้อบ่อยไหม
มาบ่อยอยู่พี่ <laughs> แต่ส่วนมากจะเจอช่วงคนเยอะไง
อ๋อ โอ้
จ้ะ
ตอนนี้อยากจะบอกว่าโชคดีไม่มีลูกค้าใช่ไหม
ใช่
แหม เขาจะปิดร้านแล้ว เวลาลูกค้ามาตอนลูกค้าน้อยนะเขาจะบอกว่าโชคดีมาก
ใช่ค่ะ
ได้ยังไงล่ะ วันนี้ก็ มาแบบไม่ขาดสายนะ พอดี ไม่ลุม ไม่ต้องรอกันนานพอดีแหละ
จ้ะ
แต่ว่า เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนี้นะเจโมก็เตรียมไว้ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะแล้วก็ศรีสะเกษตัดแล้วนะวันนี้ ศรีสะเกษมีแล้ว แล้วก็มี ปราจีนบุรีรอต้อนรับ วันเสาร์เริ่มสุกวันเสาร์ใช่ลูกทรงสวยไหม
ใช่
ถ้าทุเรียนสวยมันเป็นแบบนั้นหน้าตาแบบนั้นเห็นไหมแล้วเปลือกเสมอดิเปลือกบาง
อ๋อเริ่มวันเสาร์ใช่ไหมคะเดี๋ยวมาอีก
ใช่เริ่มสุกวันเสาร์เดี๋ยวมาอีก ไปอันนี้เป็นของจันทร์กับระยองนะตอนนี้ที่เรา บริโภคกันอยู่นะ เดี๋ยวศรีสะเกษชุดใหญ่เข้าแล้ว นี่ตัดชุดเล็กก่อนชุดแรก แล้วก็เดี๋ยววันที่5ตัดเยอะ แล้วศรีสะเกษยาว ตีคู่กับจันทบุรีเฮ้ยอันนี้แข็งไป แข็งไปไหม
ว่าเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเอาใหม่ อย่าเพิ่งวางไม่เป็นไร กินยาวเลย ไม่ซีเรียสถ้าแข็งหรือสุกเกินไปแล้วก็ จะดูแลลูกค้าแก้ไขให้ใหม่นะ ค่ะ มาร้านนี้เรามีประกัน แจกให้ด้วย รับประกันความพึงพอใจ คือพอมันแข็งอย่างเงี้ยพรุ่งนี้เช้ามันก็สุกนะ
อ๋ออ๋อถ้าหนูเอาไปแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ นี่ ลูกค้าไม่เอาไปไว้นี่เราก็แกะขายตอนเช้าได้ เลยไม่ซีเรียส ลูกนี้ดูทรงจะเปลือกหนาหน่อยแต่ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเขาเพิ่มให้ ใช่ไหมแอบกังวลใช่ไหมแอบชะโงกโอ้เปลือกหนาจังแน่ คิดเราได้ยินนะ ตัวเองคิดเราได้ยิน
มันจะสวยอ่ะ
แล้วใช่อันนี้เนื้อเขาเรียกว่าหนามจีบนะ
จ้ะ
ทุเรียนแบบนี้เนื้อมันจะแห้ง ทุเรียนหนามจีบนี่ไม่เคยทำให้ใครอกหักเลยนะ เพราะอะไร เขาจีบ
<laughs>
เขาจีบ
สวยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ น้ำจีบเนี่ยมัน
นานๆทีจะเจอว่างแบบเนี้ย
โอ้นานๆถือเป็นโชคดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปกติขายไม่เคยได้นั่งเลยนะ มีวันหนึ่งขายยัง3 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ไม่แล้วไอ้เรา
ว่าลูกค้าไม่หมดใช่ไหมคะ
ไอ้ลูกก็จะไปกินข้าวทีนี้พอลูกค้านั่นมาแล้วมาแล้วพูดไม่ทันขาดคำพอลูกค้าออกแค่นั้นแล้วแม่ปิดประตูขำลูกสาวจะตาย ช่วงนั้นมันสงกรานต์ไง
อ๋อ
ที่หยุดหลายๆวันน่ะ
คนเยอะเนาะ
ใช่อันนี้เสริมให้นะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่หน้ากล้องแล้วเสริมนะถ้า ลูกค้าเราเห็นว่าได้น้อยอ่ะ
จ้ะ
เราก็จะเติมให้ไม่เป็นไรซื้อทุเรียนร้านนี้เรา ดูแลเต็มที่ค่ะ เอาให้คุ้มแต่ค่ะเรียบร้อยขอบคุณมากค่ะ